หล่อที่สุดก็คือนายชัยรัตน์นะคะผานาฏเอาชูมือหน่อยนะคะทางด้านนี้มีโบผูกด้วยนะคะแต่ยังสับสนทางเพศอยู่ไม่รู้เป็นใครอยู่ปวส2แผนกแมคคาทรอนิกส์แล้วก็ต่อไปคือนายอภิสิทธิ์สมจิตนะนี่น้องใหม่ปวช1ช่างกลคนไหนคะ สังเกตดูหน้าก็จะอ่อนนะคะแต่พี่ปวส2เมื่อกี้นั้นเปรียบเทียบกันได้อย่างเห็นได้ชัดเจนเลยค่ะต่อไปนายพิทักษ์พงษ์ยานปัญญาปวช2ช่างกล ก็ยังเด็กๆอยู่แล้วอีกคนนึงนะคะนายพิพัฒน์พงษ์ยานปัญญานี่ครูไม่ได้อ่านผิดนะคะจะเห็นว่าใบหน้าละไม้คล้ายคลึงกันมากไม่ต้องตรวจ DNA เป็นฝาแฝดกันค่ะแต่เรียนคนละแผนกเรียนอยู่ช่างยนต์ คนสุดท้ายคือนายจาตุรงค์จันทรงกรดนะคะอยู่ปวช1ช่างเชื่อมนี่ก็เป็นเลือดใหม่คนรุ่นใหม่แล้วก็เริ่มตั้งทีมเมื่อปี 2549 แต่ว่านี้ก็เป็นรุ่นต่อๆมานะคะปัจจุบันนี้นี่เป็นทีมใหม่ล่าสุดเลยนะคะแล้วเขาก็มีเกียรติประวัติอันดีงามมากมายเคยได้รับรางวัลลูกน้ำยุงลายของสาธารณสุขได้ลำดับที่2เลยนะคะ เก่งมากเพราะว่าผู้เข้าประกวดนี่หลายสิบทีมด้วยกันได้ถึงลำดับที่2ก็ถือว่าเก่งมากแล้วก็ได้ลำดับที่4ของงาน บางแสน โค้ชนะคะบางสั้น ใช่ไหมคะบางแสน Walking Street นะคะแล้วก็มีรางวัล B-Boy สัปดาห์สุขภาพของสสส ได้ที่3นะคะก็ไปแข่งกันถึงกรุงเทพเมื่อปีที่แล้วและนี่คือเกียรติประวัติของเขาก็ให้เกียรติสนับสนุนเขาด้วยนะคะว่าทุกๆคนนั้นมีความตั้งใจผู้ที่จะเข้าฝึกกีฬาประเภทนี้ได้ต้องมีสุขภาพกายและสุขภาพจิตที่แข็งแรงนะคะเขาก็จะซ้อมกันอยู่ที่ใต้ถุนโรงอาหารของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มเป็นประจำนะคะไปส่งข้าวผัดโอเลี้ยงกันได้นะคะที่นั่นให้กำลังใจกันด้วยขอเสียงปรบมือให้กับชมรมบีบอยของวิทยาลัยเทคนิคจันทบุรีด้วยค่ะ ขอเรียนเชิญอาจารย์อนุชิตที่เวทีด้วยนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์อนุชิตที่เวทีนี้ด้วยค่ะ เราก็ต้องการผู้ที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญทางด้านกีฬาคืออาจารย์อนุชิตหรืออาจารย์กุ้งมาช่วยบรรยายด้วยนะคะว่าที่เขากำลังทำท่านี้มันท่าอะไรกันบ้าง มีการจับหัวกันด้วยนะคะโอ้โหนี่โชว์สเต็ป
Sometimes the dream girl Sometimes you treat me bad.
อาจารย์นี่เขานอนรออะไรกันคะเนี่ย อากาศเย็น สบาย
Sometimes you make me happy. Sometimes you make me sad. But you do me wrong, baby. You treat me like a child. Well, if you don't get yourself together, I'm gonna have to cramp your style. Hey!
คนที่จะเต้นอย่างนี้ได้นะครับต้องมีความแข็งแรงนะครับแล้วก็อ่อนตัว
Baby, sometimes you make me smile.
ตอน สมัยเมื่อสัก ปีที่แล้ว2 ปีที่แล้วนะครับที่ผมฝึกนะครับที่ไปแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย ก็ ได้ที่ 3กลับมาครับ
Sometimes you treat me like an old worn-out shoe.
ตอนนั้นมีแข่งกัน 3 คนใช่ไหมคะ
I don't even understand why.
ครับ
แข่งกัน3คนได้ที่ 3 กลับมา
But you do me wrong, baby.
แข่งกัน3 ประเทศครับ
And you treat me like a child.
แต่ลักษณะว่าถ้าเต้นต่อไปจะไม่ไหวเลยต้องอุ้มออกมาครับ
Together, I'm gonna have to cramp your style.
นี่เขาบอกว่าเป็นเทคนิคนะคะว่าเสื้อเนี่ยเขาต้องใส่หลวมๆแล้วเวลาหมุนไปนี่ก็จะเห็นสะดือเล็กน้อยก็อย่ามาดูว่าอู้มันน่ามอง
Have to cramp your
โอ้โหนี่โชว์ความแข็งแกร่งของศีรษะใช่ไหมเนี่ย
ก็ สำหรับท่านผู้ชมที่ชมอยู่อย่าไปลอกเลียนแบบนะครับอย่างนี้เป็นความสามารถพิเศษต้อง ฝึกซ้อมครับฝึกซ้อมอย่างดีนี่ลักษณะ
เยาวชนที่อายุต่ำกว่า18นี่ต้องปรึกษาผู้ปกครองเลยนะคะเนี่ยว่าทำได้หรือเปล่า
ครับ อันนี้เป็นเทรนใหม่นะครับเทรนใหม่เป็นกางเกงเลเป็นเทรนใหม่นะครับของเด็กแนวครับ
แต่ดูหน้าคนเต้นมันไม่ใหม่นะจริงๆมันน่าเต้น sorry sorry เนาะ
ครับ
คนนี้เก๋ามากเก๋ามากชัยรัตน์เนี่ยเขาเล่นหลายปีแล้วค่ะหลายปีแล้ว
นี่ลักษณะอย่างนี้โดน10 ล้อทับครับ
หัวหน้าทีมยิ่งเต้นมากยิ่งอวบแล้วเนี่ย ยังเป็นผู้ชายด้วยกันเนาะท่านี้ไม่เป็นไรถ้าเป็นผู้หญิงผู้ชายเนี่ยมันก็แปลกๆ บอกอุ้มไม่ไหวอุ้มไม่ไหวหนักเหลือเกิน
บางคนถามว่าเจ็บไหมครับเจ็บครับ
เอาเจ็บแล้วทำทำไม
แต่ลักษณะอย่างนี้ต้องเก็บไข่ดีๆนะครับ
โอ้ยตายพูด เขาต้องใส่อะไรเขาเรียกสปอร์ตเนาะ
สปอร์เตอร์ครับ
สปอร์ต